โยเดมาซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมบาสเกตบอล 2022 เป็นเกมมือ ถือนะท่านผู้ชมนะแนวบาสเกตบอลนะครับ
Bottom of the eighth, no out.
ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะคนดูนะ นี่พี่จะมาโชว์ตีบาสเกตบอล
High and deep to left.
นิดหน่อย ตึง ตรึงตึงตรึงคนดู
A base hit.
เป็นไงเป็นไง เย้บอย
Bottom of the eighth.
บอกแล้วว่าเติงบอกแล้วว่าเติงคนดู รอบนี้ นี่เป็นไงล่ะ
What a hit!
strike ไหม strike ไหม
A shot to deep right field.
เอาเฉย เลย
Pop fly is caught for the out.
<coughs> ไม่ strike ว่ะ
Bottom of the eighth.
มาจ้า นี่ดิโอ้คัดว่ะ คนดู ตีไม่โดนนะฮะ คนดูนะ
The ball's hit to the opposite field.
นี่ เป็นไงล่ะ
Fly ball. Deep right field. And it's gone. That's caught for the out.
กดได้กดได้
The visiting team is looking sharp.
มาสิมาสิ
They will be looking to score here.
ตีใหม่ ฮะ
Time to bring the runner home.
อีกรอบ หนึ่ง โหลูกนี้มันตีคัดว่ะ
That's a sharp liner.
ว้า
Straight at the pitcher.
มันตีอุบาทจังวะ
And that's the inning.
บาดมากเลยอะฝั่งตีเราอะคนดู มา
The visiting team is looking sharp.
เดี๋ยวเราจะมาฝั่งโยนบ้างนะฮะคนดูนะ
This pitcher is a strikeout machine.
ฝั่งโยนเป็นฝั่งที่พี่ถนัดนะครับ โฟสติมนะฮะโฟซิมนะฮะ ต้องเลือกดีๆนะครับ อันนี้เป็นเลือกแบบจุดแกว่งนะฮะ นี่ ตีไม่โดนแน่นอน
That's a hit.
ฮะ โดนได้ไงอ่ะ
A shot to deep right field.
งงเลย
That ball is popped up.
ตีโดนได้ไงวะเมื่อกี้นี้
Top of the ninth, one out.
เจอคนเป็นมาคนดูเจอคนเล่นเป็น มารอบนี้ ตีดีๆฮะ โจ
Struck out looking.
strike out ครับ
The bases are empty.
ตึง ตึงตึงบอกเลยว่าตึง
Top of the ninth.
ลูกนี้แหละมา เอ้ยครับนี่
That's a sharp liner. It's rolling.
<laughs> ตี ยังไกตียังไก
It's rolling away. And that's out number three.
ต่อฮะ เดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันเป็นทัวร์นาเมนต์มันนะครับคนดูนะ
No runner.
มาเราอยู่ฝั่งตีนะครับ นี่ดิโหตีโคตรโคตรช่วยคนดู
That ball is hammered.
เราตีช่วยมากเลยนะ
Bottom of the ninth.
บอกเลย
One out.
ตีไม่ค่อยเก่งว่ะคนดู ว้า strike out ลูกมันดีมากเมื่อกี้เนี่ย
No runner.
เล็งดีๆฮะ โอ้ strike out อีกแล้ว
And that's out number three.
ชิบหายโดนนำเลยคนดู โอ้แพ้ว่ะ ไม่เป็นไรนะฮะคนดูนะ โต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  สุ่มด่านเลยจ้า
Hello,
เมื่อกี้นี่ แพ้ได้ไงวะ
and welcome to another great day of baseball.
เราทำสกอร์มาดีมากเลยนะคนดูนะแบบสูสีมากเลย อยู่ๆก็แพ้
Play ball!
มา
A tense situation, top of the seventh.
อยู่ฝั่งเคลี้ยงอ่ะฝั่งเคลี้ยงฝั่งปลา เอาล่ะคนดูนะ รอบนี้แหละ มันหมานเด้อลูกเด้อ
Strikes out swinging.
นี่ strikeout เป็นไงล่ะ
Here comes the pitch.
151 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแรงขว้างเรา คัตเตอร์ไหม คัตเตอร์นี่ปายากนะ หัว
That's in play.
นี่เฮ้ยมันตี ได้ไงมันตี
A shot to deep right field.
โดนได้ไงวะ
A base hit.
มันตีโดนได้ไงอะคน ดูโอ้เกิน
The catcher signals to the pitcher.
ตรงไหนครับเอาคัตเตอร์ไหมไม่เอาดีกว่าไม่เอาคัตเตอร์คนดูนะมันตีโดนว่ะ
That's a hit.
อุ้ยลูก นี้แหละเป็นไง
A shallow hit. A pop fly is caught for the out.
ได้อยู่ได้อยู่
These teams are tied. Top of the seventh.
อ่ะอีกรอบหนึ่ง นี่ strikeout บอกเลยไม่ต้องเล่นวัน
And that's the inning.
เนี้ย strike รัวๆแต่ผมอยู่ฝั่งตีแล้วตอนนี้
Breathe in,
นะครับเมื่อกี้นี้ฝั่งปลาฝั่งตี
breathe out.
ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
Bottom of the seventh.
มันกะลูกยากนะครับเนี่ยเห็นไหม strikeout มัน กะยากนะครับคนดูนะมันไม่ได้ง่ายๆ
No runner.
ฝั่งตีนะ
That's a solid hit.
เป็นไงล่ะไปเอาไปเก็บ
Popped up.
เอา
That's an easy fly ball. No runners.
<coughs> ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ยาได้ฮะนี่
What a hit!
นี่ดิไปเก็บเอาอีกรอบนึง
The hot pop-up.
โอ
That ball is popped up.
้เราตีไม่โฮมรันมาคนดู
And that's the inning.
ก็ยังได้อยู่นะครับถ้าเรา ยังรักษาการปาที่ดีเราได้อยู่นะคนดูนะ
No runner.
นี่
Should have held off on that.
strike รัวๆ strike รัวๆแค่นั้นแหละ
Too bad. The bases are completely empty. Top of the eighth.
8 แต้มฮะ นี่ perfect
The batter's hands were completely tied.
งดเตริงงดเตริง
Nice pitch.
เฮียบอย ยังไงยังไง เอาแล้วนะคนดูนะพร้อมนะ ปั๊บ เออเฮ้
That's a hit. The ball's slowing down.
ย ตีได้ ไง
Is there not enough oomph behind that swing?
เอาละวิ่งไม่ทันนะฮะ
That's caught for the out.
บอกเลยรอบนี้ต้องชนะ
Breathe in, breathe out.
<coughs> ขอโฮมรันได้ไหมรอบนี้
A slugger approaches the batter's box.
นี่ดิเป็นไงล่ะ ไปเก็บเอา กว่าจะเคลี้ยงมาถึง
Bottom of the eighth.
<laughs> มาดีมาดี
The batter hits the ball.
นี่ดิอี กรอบหนึ่ง
He's been waiting for this one. Deep center field. A clean drive. That's a hit for sure.
เป็นไงล่ะ
No outs. The hitter is getting ready for the pitch.
แต้มมานะแต้มหนึ่ง
That's in play. A shot to deep left field. That's an easy fly ball.
ได้อยู่ได้อยู่คนดูไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราได้มาแล้วแต้ม หนึ่ง
Bottom of the eighth. A runner on first. That's a sharp liner.
เป็นไง ล่ะ
That's into shallow right field. That was a powerful hit. Runners on first and second. Bottom of the eighth.
เล็งดีๆฮะ นี่ ดิเป็นไง
That's hit to the opposite side. That's going to the left.
ฟาวเหรอโอ้
That's a sharp liner.
นี่
Popped up. That ball is popped up.
เฮ้ หนู
Bottom of the eighth. Two outs. Runners on first and second. Foul right at the end of the bat.
โอ้ คัดว่ะลูกนี้ตียาก
That's a sharp liner.
เอ้าไอ้เหี้ยรับวืด
Bottom of the eighth. Two outs. Bases loaded.
นี่ดิลูกนี้ไป เก็บเอา
A high drive to deep right center field. That was a powerful hit.
2 แต้มล้วนๆ3แต้มล้วนๆ
Great hit and timing. They've scored.
โอ้คัดคนดู ตีเวิร์ดตีเวิร์ด มาใหม่ฮะ นี่ดิไปเก็บเอาไอ้หนุ่ม
That ball is hammered. A shot to deep left field. That was a powerful hit.
4 แต้มครับ รัวๆ5แต้ม
That will bring the runner home.
มาดิ
That ball is hammered.
นี่ดิไปเก็บเอาไอ้ หนุ่ม
That ball is flying deep into left field.
เริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นแล้ว
That's a solid hit.
เย้ เฮียบอย
A runner comes in to score. They needed that point.
ก็ตรึงก็ตรึงคนดู โอ้โหชนะขาดแล้วนะคนดูนะอย่างนี้
That's in play. High and deep to right.
ดอก นี้แหละ
That was a powerful hit.
7แต้ม มา
That's a hit. A shot to deep center field. That was a powerful hit.
8 แต้มครับ
Great hit and timing.
โอ้โห
They've scored. That's good contact on a solid swing.
นี่ดิแพ้รัวๆนะ นายหนุ่มนะ
Oh, hey, that's going deep into right field. That was a powerful hit. Bottom of the eighth. Two outs. Runners on first and second. That's a hit.
โอ้โหลูกนี้ วืดคนดู
That's a grounder. Out. And that's the inning. The bases are completely empty.
อยู่ฝั่งปลานะรอบนี้ เฮียบอย อุ้ยโอ้โหนิดเดียว มันตีโดนจนได้เนี่ยคนดู
Course for the batter.
เฮ้ย
Hammers it to left field. The pop fly is caught for the out. The bases are completely empty. Top of the ninth.
ไปอีกรอบหนึ่งฮะ นี่ลูกนี้
The batter's hands were completely tied.
ให้มันโดนเถอะ
Nice pitch.
ให้มันโดนเถอะ
That's in play.
เอ
It's rolling.
อเป็นไงล่ะไม่ ต้องวิ่ง
It's rolling away. And that's out number 3.
ชนะครับใสๆชนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับเจ้าตัวเกมบาสเกตบอล 2022 นะฮะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมา cast เกมมือถืออะไรอีกต่อไปก็รอติดตามรับชมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้พี่โค้งตัวไปก่อนเราเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าวู้ฮู้ จุ๊บ